สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ค่ะ ลองจินตนาการดูสิคะว่าจะเป็นยังไงถ้าการรีโนเวทห้องใต้ดินธรรมดาธรรมดาที่บ้าน จู่ๆก็กลายเป็นการขุดเจอสุสานโบราณที่ซ่อนประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปี
หรือในอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าหลุมศพของเด็กอายุแค่ขวบครึ่ง กลับถูกจัดอย่างอลังการราวกับพิธีศพของเจ้าชาย
วันนี้เราจะมาเจาะลึกการค้นพบทางโบราณคดีที่น่าทึ่งมากๆสองแห่งในยุโรปเลยค่ะ ซึ่งจะพาเราย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและน่าค้นหาสุด
ใช่ครับ เรากำลังจะพูดถึงยุค Merovingian ซึ่งเป็นช่วงต้นๆ ของยุคกลางเลย พอจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายลง กลุ่มอำนาจใหม่ๆ ก็เริ่มก่อตัวขึ้นมา
ๆ อือหือ
ที่น่าสนใจคือ แหล่งข้อมูลของเราชี้ไปที่การค้นพบสองแห่งที่แบบว่าแตกต่างกันสุดขั้วเลย แห่งแรกคือสุสานชุมชนใต้ถุนบ้านในปารีส
ค่ะ
แล้วอีกแห่งคืออนุสรณ์สถานส่วนตัวที่หรูหรามากๆ ของเด็กชายเล็กๆ ในเยอรมนีครับ
เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการประติดประต่อเรื่องราวจากหลักฐานที่เจอ ทั้งโลงศพปูนปลาสเตอร์ ไม้กางเขน ไปจนถึงเดือยรองเท้าเงินจิ๋วเพื่อดูว่ามันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับวิธีที่ผู้คนในยุคนั้น มองเรื่องชีวิต ความตายอำนาจแล้วก็เอ่อความเชื่อในช่วงที่โลกเก่ากำลังล่มสลาย และโลกใหม่กำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาค่ะ โอเค มาเริ่มกันที่ปารีสเลยดีกว่า เรื่องนี้มันเหมือนพล็อตหนังเลยนะคะ
ครับ หัวเราะเบา
<laughs> ในปี สองพันยี่สิบสาม มีเจ้าของบ้านคนหนึ่งกำลังจะปรับปรุงห้องใต้ดิน แต่พอเริ่มขุดลงไปเท่านั้นแหละ เจอกระดูกคน เป็นดิฉันคงช็อกไปเลย
ๆ นั่นสิครับ แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ตอนแรกที่นักโบราณคดีเข้าไปเนี่ย พวกเขาคิดว่าคงเป็นสุสานยุคกลางธรรมดาธรรมดา
อ๋อ คิดว่าไม่ซับซ้อน
ใช่ครับ แต่พอเริ่มสำรวจลึกลงไป กลับพบว่ามันซับซ้อนแล้วก็เก่าแก่กว่าที่คาดไว้มาก มันไม่ใช่แค่หลุมศพจากยุคเดียวนะครับ แต่เป็นเหมือนเอ่อชั้นเค้กทางประวัติศาสตร์ที่ซ้อนทับกันอยู่ใต้ดินเลย
ในข้อมูลบอกว่าเจอถึง สามสิบแปด หลุมศพที่ครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ศตวรรษที่ สาม ถึงศตวรรษที่ สิบ นั่นมัน เจ็ดร้อย ปีเลยนะคะ ในพื้นที่นิดเดียว แล้วมันมีชั้นทางประวัติศาสตร์อะไรที่แตกต่างเป็นบ้างคะ
หลักๆ เลยคือมี สอง ช่วงเวลาที่ชัดเจนมากครับ ชั้นที่ลึกสุดเก่าแก่ที่สุดเนี่ยมาจากยุคโรมันตอนปลาย
ค่ะ
ศพจะถูกฝังในโลงไม้ธรรมดา ซึ่งตอนนี้ก็ผุสลายไปเกือบหมดแล้ว แต่พอขยับขึ้นมาในชั้นที่ใหม่กว่า ซึ่งก็คือยุคเมโรวิงเจียนที่เรากำลังจะคุยกันนี่แหละครับ รูปแบบมันเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปแบบไหนคะ
เราเจอโลงศพที่ทำจากปูนปลาสเตอร์ถึง สิบ โลง แล้วที่แปลกคือการจัดวาง มันเรียงกันเป็นรูปพัดครับ
รูปพัดเหรอคะ โลงศพปูนปลาสเตอร์ ฟังดูทนทานแล้วก็น่าจะพิเศษกว่าโลงไม้นะคะ และมีการตกแต่งอะไรที่บ่งบอกถึงตัวตนของคนที่อยู่ในนั้นบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเรียบๆครับ แต่ว่า มีโลงหนึ่งที่โดดเด่นออกมาเลย
อือหือ
แล้วฝาโลงเป็นแผ่นหินที่แกะสลักเป็นรูปดอกกุหลาบกับไม้กางเขนสองอัน ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆของการเข้ามาของศาสนาคริสต์ มันเหมือนเรากำลังเห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางความเชื่อ ถูกจารึกไว้บนหินเลยครับ
แล้วที่ตั้งของบ้านหลังนี้ก็มีความสำคัญด้วยใช่ไหมคะ เหมือนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบสุ่ม
ถูกต้องครับ พื้นที่ตรงนั้นในศตวรรษที่ เจ็ด เคยเป็นที่ตั้งของโบสถ์ที่ชื่อว่าโนทรดามเดชอง
ๆ อ๋อ
และที่น่าสนใจไปอีกคือตัวโบสถ์เองก็ถูกสร้างทับวิหารของพวกเพแกนที่เก่าแก่กว่านั้นลงไปอีกทีหนึ่ง
โห ซับซ้อนมาก
ดังนั้นสุสานนี้จึงมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้คนหลายยุคหลายสมัยเลยครับ ตอนนี้นักวิจัยกำลังวิเคราะห์โครงกระดูกอยู่ ซึ่งจะบอกเราได้หมดเลยว่าคนเหล่านี้มีสุขภาพเป็นยังไง กินอะไรเป็นอาหาร และที่สำคัญคือเราจะได้เห็นภาพชัดขึ้นว่า ประเพณีการฝังศพเปลี่ยนผ่านจากยุคโรมันไปสู่ยุคคริสเตียนได้ยังไง
โอเคค่ะ การค้นพบที่ปารีสให้ภาพใหญ่กับเรา ว่าชุมชนหนึ่งจัดการกับความตายและความเชื่อที่เปลี่ยนไปตลอดหลายร้อยปีอย่างไร แต่ในแหล่งข้อมูลเดียวกันนี้ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ซูมเข้าไปในระดับที่ส่วนตัวมากๆ แล้วก็สะเทือนอารมณ์มากๆด้วย นั่นคือเรื่องราวที่พาเราไปที่แคว้นบาวาเรีย ประเทศเยอรมนีค่ะ
ใช่ครับ จากสุสานของคนธรรมดาทั่วไป เราจะย้ายไปดูเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่า เจ้าชายน้อยน้ำแข็ง
เจ้าชายน้อย น้ำแข็ง
ซึ่งชื่อนี้ไม่ได้มาจากยุคสมัยของเขานะครับ แต่มาจากเทคนิคทางโบราณคดีที่ล้ำสมัยมาก คือทีมวิจัยใช้ไนโตรเจนเหลวแช่แข็งดินทั้งบล็อกรอบๆหลุมศพ แล้วยกออกมาทั้งก้อนเลยครับ
โอ้โห
เพื่อไปตรวจสอบในห้องแลบ วิธีนี้ทำให้สามารถรักษาสภาพวัตถุที่เปราะบางมากๆ อย่างผ้าไหมหรือเศษหนังไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ
สุดยอดเทคนิคเลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ เด็กชายอายุแค่ขวบครึ่ง เสียชีวิตเมื่อประมาณปีคศหกร้อยเจ็ดสิบห้า มีตาสีฟ้า ผมสีอ่อน แต่เขาไม่ได้ถูกฝังในสุสานโรมเหมือนที่ปารีส
ครับ
ครอบครัวขนเขากลับดัดแปลงซากวิลล่าโรมันเก่าทั้งหลัง ให้กลายเป็นอนุสรณ์สถานส่วนตัวสำหรับเขาคนเดียว ภายในห้องฝังศพก็ปูพื้นด้วยกระเบื้องโรมันอย่างดี มันเป็นการแสดงความรักและความอาลัยที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ
และยังเป็นการแสดงสถานะทางสังคมที่สูงส่งมากๆด้วยครับ ของที่ฝังไปพร้อมกับเด็กน้อยคนนี้ มันบอกอะไรได้เยอะมาก เขาถูกห่อด้วยขนสัตว์ สวมเสื้อผ้าลินินเนื้อดี ที่ประดับด้วยผ้าไหมจากไบเซนไทน์
ผ้าไหมไบเซนไทน์นี่คือของหายากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หายากและราคาแพงมากในยุคนั้น
แล้วในข้อมูลก็มีพูดถึงเดือยรองเท้าเงินด้วยสำหรับเด็กขวบครึ่งเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีไว้ใช้งานแน่ๆ แบบนี้มันต้องเป็นสัญลักษณ์ล้วนๆเลยใช่ไหมคะ เหมือนการบอกว่านี่คือผู้นำนักรบในอนาคตของเราอะไรทำนองนั้น
ใช่เลยครับ นั่นคือการตีความที่แม่นยำมาก และสัญลักษณ์แบบนี้มีอยู่ทุกที่เลย ที่ข้อมือทั้งสองข้าง มีกำไลเงิน และข้างตัวเขามี เอ่อของชิ้นที่เป็นดาวเด่นที่สุด
คืออะไรคะ
คือดาบขนาดเล็กที่ตกแต่งอย่างวิจิตรด้วยทองคำครับ นี่ไม่ใช่ของเล่นนะ แต่เป็นดาบจริงที่ถูกย่อส่วนลงมา มันคือสัญลักษณ์ของสายเลือดและอำนาจที่เขาเกิดมาเพื่อจะได้รับ
ดาบจริงสำหรับเด็กทารก แต่ในขณะเดียวกันก็มีสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์อยู่ด้วยใช่ไหมคะ ดิฉันเห็นในข้อมูลบอกว่ามีแผ่นทองคำรูปไม้กางเขนด้วย มันดูขัดขัดๆกันอยู่นะคะ เหมือนเอาความเชื่อแบบนักรบยุคเก่ามารวมกับความเชื่อใหม่ของคริสเตียน พวกเขากำลังพยายามจะสื่อสารอะไรกันแน่คะ
นั่นเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ และเป็นหัวใจของความน่าทึ่งในยุคนี้เลย คือมันไม่ใช่เรื่องของอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันคือการผสมผสาน
อ๋อ
ครอบครัวนี้อาจจะรับเอาศาสนาคริสต์เข้ามาแล้ว แต่พวกเขาก็ยังยึดมั่นในธรรมเนียมเดิมที่ใช้ข้าวของและสัญลักษณ์ทางอำนาจเพื่อประกาศศักดิ์ศรีของวงตระกูล
เหมือนการเตรียมเสบียงให้ลูกชายสำหรับชีวิตหลังความตายด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ มีทั้งอ่างทองแดง หวี ชามไม้ ถ้วยเงิน ผลไม้ หรือแม้แต่ซากลูกหมู เหมือนจัดงานเลี้ยงส่งเลยทีเดียว
แต่สุดท้ายแล้ว โศกนาฏกรรมก็คือ แม้จะมีทุกอย่างเพียบพร้อมขนาดนี้ เด็กน้อยกลับเสียชีวิตด้วยสาเหตุที่ธรรมดามาก นั่นคือการติดเชื้อในหูชั้นกลางที่ลุกลาม มันเป็นภาพสะท้อนความจริงที่โหดร้ายของยุคนั้นว่า ต่อให้ร่ำรวยแค่ไหน ชีวิตก็ยังเปราะบางมาก
ถูกต้องครับ และสิ่งที่ครอบครัวทำหลังจากนั้นก็คือการประกาศกล้าวว่า ถึงแม้พวกเขาจะสูญเสียทายาทไป แต่อำนาจและสถานะของตระกูลยังคงอยู่
อืม
การสร้างอนุสรณ์สถานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความเศร้าครับ แต่มันคือการแสดงออกทางการเมืองที่ทรงพลังมาก และหลักฐานก็ชี้ว่าสถานที่แห่งนี้ยังถูกดูแลรักษาและต่อเติมไปอีกหลายสิบปีเลยทีเดียว
เอาละค่ะ ตอนนี้เรามีภาพที่ต่างกันสุดขั้วอยู่ในมือ ข้างหนึ่งคือสุสานชุมชนในปารีส อีกข้างคืออนุสรณ์สถานส่วนตัวสุดหรูในบาวาเรีย แต่ทั้งคู่มาจากช่วงเวลาเดียวกันคือสมัย Merovingian แล้วเส้นด้ายที่ร้อยเรื่องราวทั้งสองนี้เข้าด้วยกันคืออะไรคะ เมื่อมองภาพรวมแล้วเราเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง
สิ่งที่เชื่อมโยงการค้นพบทั้งสองนี้เข้าด้วยกันคือ วัฒนธรรมการฝังศพที่เรียกว่าไรเฮงกราเบอร์ครับ
ไร
อิเรนเกอร์เบอร์
ครับ หรือแปลคร่าวๆว่า วัฒนธรรมหลุมศพแถว มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่แพร่หลายมากในหมู่ชนเผ่าเยอรมนิก โดยเฉพาะชาวแฟรงก์
ครับ
หลังจากที่จักรวรรดิโรมันล่มสลาย โครงสร้างอำนาจแบบเก่ามันพังไปหมด การแสดงสถานะทางสังคมจึงเปลี่ยนรูปแบบไป ครอบครัวต่างๆ เริ่มใช้พิธีฝังศพเป็นเวทีในการประกาศความมั่งคั่ง และอำนาจของตัวเอง ผ่านสิ่งของที่ใส่ลงไปในหลุมครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ดาบของเจ้าชายน้อยน้ำแข็งหรือเครื่องประดับต่างๆ ก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนของวัฒนธรรมนี้นี่เอง เป็นการฝังผู้ตายพร้อมกับสิ่งของที่สะท้อนบทบาททางสังคมของพวกเขา หรือบทบาทที่ครอบครัวคาดหวังให้เขาเป็น
ใช่ครับ แต่สิ่งที่ซับซ้อนและน่าสนใจกว่านั้นคือเรื่องศาสนาอย่างที่เราคุยกันไป
อืม
เพราะทั้งสองแห่งมีสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์อยู่ด้วย นี่แสดงว่ามันไม่ใช่การแบ่งขั้วที่ชัดเจนว่าพวกนอกรีตฝังของมีค่า ส่วนคริสเตียนฝังแบบเรียบง่าย ความเป็นจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ
มันเหมือนกับการต่อรองทางความเชื่อหรือเปล่าคะ เป็นการใช้คำที่เหมาะมากเลยครับ มันคือการเจรจาต่อรองจริง ๆ ครอบครัวเหล่านี้กำลังถามตัวเองว่า เราจะให้เกียรติผู้ตายตามธรรมเนียมดั้งเดิม เพื่อแสดงอำนาจของเราได้อย่างไร ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับศรัทธาใหม่ ที่บอกว่าวัตถุทางโลกไม่มีความหมายในชีวิตหลังความตาย
แล้วหลุมศพเหล่านี้ก็คือคำตอบ
ถูกต้องครับ หลุมศพเหล่านี้คือคำตอบที่เป็นรูปธรรมของคำถามนั้นนั่นเอง
เพราะฉะนั้นหลุมศพพวกนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของกระดูกกับทองคำแต่มันคือหน้าต่างที่เปิดให้เราเห็นโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง ที่ซึ่งประเพณีโรมันเก่า อัตลักษณ์ใหม่ของชาวเยอรมนิก และอิทธิพลของศาสนาคริสต์ที่กำลังแผ่ขยาย ต่างก็เข้ามาปะทะและหลอมรวมกันจนเกิดเป็นวิธีคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับชีวิต ความตายและโลกหน้า การทุ่มเทสร้างสุสานและใส่ของมีค่าลงไปมากๆ เพื่อรักษาเกียรติยศและสถานะของผู้ตายไว้ชั่วนิรันดร์นี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็ทำให้รายละเอียดสุดท้ายจากแหล่งข้อมูลของเรา มันยิ่งฟังดูแปลกและชวนโฉนเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ครับ เพราะท่ามกลางพิธีกรรมที่ดูเหมือนจะต้องการปิดผนึกทุกอย่างไว้ตลอดกาล กลับมีหลักฐานของธรรมเนียมปฏิบัติที่แพร่หลายมากในยุคนั้น ที่เรายังไม่ได้พูดถึง
คืออะไรคะ
นั่นคือการเปิดหลุมศพซ้ำครับ
การเปิดหลุมศพซ้ำหลังจากที่เพิ่งจัดงานฝังอย่างยิ่งใหญ่ไปเนี่ยนะคะ นี่คือคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ครอบครัวที่เพิ่งทุ่มเททุกอย่างเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ล่วงลับ กลับไปขุดหลุมศพนั้นขึ้นมาอีกครั้งคะ
มันเป็นการปล้นสุสานโดยคนในครอบครัวเอง หรือเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ
และการกระทำนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองของพวกเขาต่อสิ่งของ ความทรงจำและความสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับคนตายกันแน่คะ
สำหรับวันนี้เวลาของ tGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ